สวัสดีค่ะแบรนด์เดียก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้ลองแชมพูกับครีมนวดของแบรนด์เดียนะคะเดียอยากแนะนำเลยนะคะอันนี้นะคะก็คือเป็นแชมพูออร์แกนิกนะคะเป็น DEAR Organic แชมพูนะคะของแบรนด์เดียอันนี้ก็คือช่วยทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะนะคะก็คือจากใบหมี่และอัญชันนะคะทำความสะอาดเส้นผมนะคะลดการขาดและก็หลุดร่วงของเส้นผมนะคะได้ ทำให้ผมเนี่ยดูดกดำแล้วก็เงางามเป็นธรรมชาตินะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือจะเป็นครีมนวดบำรุงนะคะ เส้นผมแล้วก็หนังศีรษะนะคะ อันนี้ก็คือใช้จากหลังจากที่เราใช้แชมพูนะคะเดียอยากแนะนำให้ใช้คู่กันนะคะ ก็คือจะผมจะนุ่มสลวยแล้วก็เป็นเงางามนะคะ อันนี้นะคะก็เดียใช้ประจำอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็คือเส้นผมและหนังศีรษะของเดียก็คือดีขึ้นมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ เป็นเนี่ยค่ะก็คือเป็นสารสกัดจากใบหมี่แล้วก็อัญชันเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ลองนะคะเดียอยากแนะนำเลยนะคะลูกค้านะคะส่วนใหญ่นะคะที่ได้ลองใช้แล้วนะคะ ก็คือมีความประทับใจมากๆเลยนะคะ ในบางท่านนะคะซื้อแบบหลายชุดเลยนะคะ เพราะว่าใช้กันแบบหลายคนเลยค่ะ ใช้ทั้งบ้านเลยค่ะค่ะ นอกจากแชมพูและครีมนวดนะคะออร์แกนิกของแบรนด์เดียนะคะเดียยังมีอยากแนะนำนะคะ DEAR Organic Hair Treatment นะคะ อันนี้ก็คือจะช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเกิด ทำช่วยทำความสะอาดนะคะ เส้นผมและหนังศีรษะด้วยนะคะ อันนี้ก็คือจะใช้หมักผมไว้นะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ หลังจากสระผมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ล้างออกนะคะ อันนี้ก็คือส่วนผสมเนี่ยจะเป็นใบหมี่เหงือกปลาหมออัญชันขิงมะกรูดนะคะ อันนี้นะคะก็คือเดียใช้แล้วนะคะ คือประทับใจมากๆเลยค่ะ อันนี้ถ้าใครยังไม่ได้ลองนะคะเดียอยากแนะนำเลยนะคะ Dear Organic Hair Treatment นะคะ ใช้คู่กับ Hair Serum ก็ได้นะคะ ตัวเดี๋ยวก่อนนะคะ Hair Serum เอ่ออันนี้ Jasmine Rice Serum นะคะ ใช้คู่กับ Hair Serum ของแบรนด์เดียก็ได้นะคะอันนี้นะคะ ใครนะคะที่เคยใช้ Hair Serum ของแบรนด์เดียแล้วนะคะ ก็คงประทับใจนะคะ Hair Serum ของแบรนด์เดียนะคะ ใช้ง่ายนะคะ ก็คือเอ่อหลังจากสระผมหมาดๆนะคะ ก็หยดนะคะ หนึ่งถึงสอง หยดบริเวณหนังศีรษะนะคะ บริเวณที่เราต้องการบำรุงอะค่ะ จากนั้นก็คือกดนวดเบาๆนะคะ ก็อันนี้นะคะสารสกัดส่วนใหญ่นะคะทำจากธรรมชาติไม่มีส่วนผสมของฮอร์โมนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือมีนวัตกรรมนะคะ Plant Stem Cell Encapsulation แล้วก็ Liposome ด้วยนะคะ สารสกัดดีมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมีปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะนะคะเออยากแนะนำเลยนะคะ Hair Serum ตัวนี้นะคะ คือช่วยเรื่องผมร่วงผมบางศีรษะล้านผมหงอกนะคะ แล้วก็ผมแห้งเสียแล้วก็รังแคได้ด้วยนะคะ แนะนำเลยค่ะ